สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมในอนิเมะเนี่ยกลุ่มหนวดดำก็เริ่มจะมีบทบาทมาบ้างแล้วนะผมคาดการณ์กันว่าในปีหน้าเนี่ยพวกตัวละครจากกลุ่มหนวดดำเนี่ยจะเข้าเกมมาเยอะมากๆเลยนะโอเคผมก็ตัวละครหนวดดำเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเดาสายและสียากมากเลยนะผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงกลุ่มลูกน้องของหนวดดำนะที่ได้โชว์พลังผลปีศาจออกมาแล้วสำหรับคนที่อ่านมังงะนะฮะส่วนคนที่ดูอนิเมะเนี่ยก็น่าจะใกล้ถึงตอนพวกนั้นแล้วนะผมบอกเลยว่าโชว์ของแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะฮะก็ผมจะยกตัวอย่างนะผมทุกตัวละครจากพวกลูกน้องกลุ่มหนวดดำเลยผมยกเว้นบางตัวที่ความสามารถผลปีศาจของมันเนี่ยไม่เอื้ออำนวยที่จะเข้าเกมมานะผมอาจจะเป็นตัวที่อาจจะมาท้ายๆเลยอะไรแบบนี้นะผมแล้วก็คุซันเนี่ยอาจจะไม่พูดถึงด้วยนะรวมถึงหนวดดำด้วยนะฮะโอเคผมได้ทำโพลสำรวจนะว่าตัวละครตัวไหนในกลุ่มลูกน้องหนวดดำเนี่ยที่อยากจะให้เข้าเกมมามากที่สุดนะฮะเจซัสเบอร์เจสเนี่ยมีคนโหวตไป 5% นะผมแล้วก็ชิริแห่งสายฝนเนี่ยมีคนโหวตไป 62% นะลากผลปีศาจนะผมแล้วก็แวนออก้าเนี่ยมีคนโหวตไป 19% นะผมแล้วก็อื่นๆเนี่ยอีก 14% นะก็มีคนมาโหวตไปประมาณ 6,000 กว่าคนเลยนะผมก็ถือว่า <laughs> ชิริเวงสายฝนเนี่ยก็ยังมาแรงสุดๆเลยนะฮะร่างผลปีศาจนะผมแต่ว่าจีซัสเบอร์เจสเนี่ยที่เป็นร่างใหม่เนี่ยคือมันมีผลปีศาจด้วยผมแต่ว่าร่างใหม่ที่จะมาก่อนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นร่างเดโรซ่าหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะผมโอเคครับงั้นเรามาเริ่มเดาสายของแต่ละตัวกันดีกว่านะแน่นอนว่าไม่ใช่มีแค่3ตัวนี้แน่นอนนะมีตัวอื่นด้วยนะผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปผมอาจจะยกเว้นบางตัวที่อาจจะยังไม่พูดถึงนะฮะตัวละครแรกนะผมจีซัสเบอร์เจสฮะกัปตันยักษ์หน่วยที่1นะผมกินผลปีศาจผลลิจิลิจิเข้าไปนะหรือว่าผลพลังนั่นเองนะผมพลังความสามารถของปีศาจเนี่ยก็น่าจะตามนั้นเลยนะยกภูเขาโยนภูเขาอะไรแบบนี้ผมบ้าพลังสุดๆเลยนะสำหรับผลปีศาจนี้นะผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะมาเป็นสายหมัดเกือบ 60% เลยนะผมแล้วก็มีโอกาสมาเป็นสายวิ่งเนี่ย 30% แล้วก็สายโล่เนี่ย 10% นะไอเปอร์เซ็นต์พวกนี้เนี่ยผมคิดเองนะผมจากพลังผลปีศาจรู้ถึงความน่าจะเป็นที่มันน่าจะเป็นไปได้แล้วนะผมบางตัวที่แบบสู้เก่งๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่มาเป็นสายโล่อะไรแบบนี้นะผมหรือเปล่านะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าจีซัสเบอร์เจเนี่ยอาจจะมาเป็นร่างเดดโรซ่าก่อนหรือเปล่าอะอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าทางผู้นำเกมเนี่ยจะมาเป็นร่างไหนก่อนนะผมแต่ว่าร่างนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมาเป็นสายหมัดแน่นอนนะผมตัวละครตัวต่อไปนะผมแวนออก้าฮะกัปตันยักษ์หน่วยที่3ผมผลปีศาจคือผลวาปุวาปุหรือว่าผลวาร์ปนั่นเองนะผมตัวละครนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสายหมัดเนี่ย 10% นะผมสายวิ่งเนี่ย 60% แล้วก็สายโล่เนี่ย 30% นะฮะด้วยความสามารถวาร์ปของเขาที่สามารถวาร์ปเพื่อนได้ด้วยนะครับผมว่าอาจจะเหมาะกับการเป็นสายวิ่งนะผมพาเพื่อนวาร์ปไปดึงธงฝ่ายศัตรูอะไรแบบนี้นะอาจจะความสามารถคล้ายๆไคโดไฮบริดนะแต่ว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะผมรวมถึงสายโล่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมว้าไปกันธงอะไรแบบนี้ส่วนสายหมัดเนี่ยมีโอกาสน้อยผมด้วยความสามารถของปีศาจของเขาเนี่ยที่แบบมีความสามารถในการแบบช่วยเพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้ผมว่าสายวิ่งน่าจะมีประโยชน์ที่สุดนะผมสำหรับแวนออก้านะฮะตัวละครตัวต่อไปผมชิริวแห่งสายฝนนะผมกัปตันยักษ์หน่วยที่2นะฮะผู้ที่กินผลซึเกะซึเกะเข้าไปนะหรือว่าผลล่องหนนั่นเองนะผมต้องบอกเลยนะพวกตัวละครล่องหนเนี่ยส่วนใหญ่นะผมจะมาเป็นสายวิ่งนะอย่างเช่นควีนอะไรแบบนี้นะผมเลยคิดว่าชิริวเนี่ยมันควรจะมาเป็นสายวิ่งนะแต่ด้วยความสามารถดาบที่ยอดเยี่ยมนะผมก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเป็นสายหมัดเช่นกันนะผมแต่ว่ายังล่องหนได้อีกต่างหากนะผมเลยคิดว่าชิริวเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะผมสายหลักเนี่ยอาจจะเป็นสายหมัดนะผมแล้วก็เวลาล่องหนเนี่ยจะเป็นสายวิ่งนะผมวิ่งไปดึงธงโอ้โหน่าจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็หลายๆคนเนี่ยรอคอยที่สุดแล้วผมในบรรดาลูกน้องกลุ่มหนวดดำนะผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าชิริวแห่งสายฝนเนี่ยจะมาเป็นสายอะไรแล้วก็สีอะไรนะผมตัวละครตัวต่อไปผมอาบาโลปีซาโลนะฮะกัปตันยักษ์หน่วยที่4ผมผลปีศาจผลชิมะชิมะหรือว่าผลเกาะนั่นเองนะฮะก็ตรงตามชื่อเลยนะผมโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าจะควรมาเป็นสายอะไรนะผมแต่ว่าสายหมัดเนี่ยน่าจะมีโอกาสสัก 10% นะผมสายวิ่งเนี่ย 10% แล้วก็ผมเทให้ว่าน่าจะไปเป็นสายโล่เนี่ย 80% เลยนะไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะออกแบบตัวละครนี้ยังไงนะแต่ว่าตามที่ผมคิดนะคืออาจจะมาเป็นสายโล่และสามารถว้าไปธงไหนก็ได้นะผมเพื่อไปกันธงอะไรแบบนี้ผมอารมณ์ประมาณว่าแบบสามารถควบคุมเกาะนั้นได้นะฮะก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวว่าผู้พัฒนาเกมจะออกแบบมายังไงนะผมก็เอาใจช่วยแล้วกันนะผมอยากเห็นนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมตัวละครตัวต่อไปนะผมวัสโกช็อตนะผมกัปตันยักษ์หน่วยที่8นะฮะก็เป็นผู้ที่กินผลปีศาจผลกาบุกาบุนะผมหรือว่าผลเหล้านะฮะตัวละครตัวนี้อาจจะเดาได้ไม่ยากหรือว่าจะมาเป็นสายอะไรอาจจะเป็นพวกสายโจมตีหรือว่าสายวิ่งก็ได้หมดเลยผมสายหมัดเนี่ยอาจจะสัก 40% นะผมสายวิ่งเนี่ย 50% นะแล้วก็สายโล่เนี่ย 10% นะผมควรมาเป็นสายพวกโจมตีอะไรแบบนี้มากกว่าอาจจะมีสถานะใหม่ก็ได้ผมสถานะติดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยทำให้ติดไฟได้ง่ายขึ้นนะผมแต่ว่าพลังผลปีศาจของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นกันแล้วในอนิเมะนะผมก็รอลุ้นกันได้เลยนะผมแต่ว่าความสามารถของเขาจะเข้ามาในเกมในรูปแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกเหมือนกันนะผมน่าจะเกี่ยวกับไฟอ่ะแน่นอนเลยนะผมโอเคออกมาดูตัวละครตัวต่อไปกันดีกว่านะนั่นคือด็อกคิวนะผมกัปตันยักษ์หน่วยที่9นะแล้วก็ผู้ที่กินผลปีศาจชิกุชิกุนะผมผลโรคระบาดกับสัตว์คู่ใจของเขานะผมสตองเกอร์นะผมลาที่กินผลปีศาจผลอุมะอุมะเข้าไปผมโมเดลเพกาซัสนะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับผมก็คือสุ่มตัวเดียวได้2ตัวเลยนะและคราวนี้เนี่ยคือแท็กของมันเนี่ยมันจะเป็นแท็กอะไรฮะไอเพกาซัสของมันเนี่ยก็เป็นแท็กโซออนใช่ไหมแล้วก็ไอด็อกคิวก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพารามิเซียหรือเปล่านะครับผม โอ้โหแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยเหมาะกับการมันเป็นสายหมัดกับสายวิ่งสุดๆเลยนะครับผมแล้วความสามารถของปีศาจของเขาเนี่ยก็เดายากมากเลยว่าจะออกมาแบบไหนผมในแบบในเกมนะอาจจะฮิวเพื่อนหรือว่า buff เพื่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมสุ่มแน่นอนนะผมรอมากๆเลยโดยเฉพาะซองเกอร์เนี่ยซองเกอร์เนี่ยน่าจะมาคู่กับด็อกคิวนะไม่น่าจะแยกเดี่ยวถ้าแยกเดี่ยวน่าจะฮาเอาเรื่องเลยนะโอเคผมก็มีตัวละครอีกหลายตัวในกลุ่มหนวดดำที่ผมยังไม่พูดถึงนะก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมแต่ว่าไอตัวละครที่ผมพูดถึงพวกนี้เนี่ยก็บทก็เด่นเอาเรื่องเลยนะฮะโดยเฉพาะปีหน้าที่มีโอกาสที่หนวดดำร่างสองผลเนี่ยจะเข้าเกมมาสูงมากๆเลยนะฮะและแน่นอนว่าพอกัปตันของเขาเข้าเกมมาแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาลูกเรือเนี่ยก็ต้องเข้าเกมตามมาเหมือนกันนะผมอาจจะมาเป็น legend คู่ก่อนหนวดดำเข้าเกมมาก็ได้ผมตัวละครตัวเต็งที่อาจจะมาก่อนเลยน่าจะเป็นเบอร์เจนะแล้วก็ชิริวแห่งสายฝนนั่นเองนะผมมาดักเพชรพวกเรานะผมแต่ว่าถ้าอยากดักจริงๆเนี่ยดักผมโดยเฉพาะเลยก็เอาสตองเกอร์มานะ <laughs> น่าสนใจมากๆเลยสำหรับด็อกคิวกับสตองเกอร์นะผมตัวอื่นก็น่าสนใจเช่นกันนะผมแถมยังบทเด่นอีกต่างหากนะผมก็ต้องมารอลุ้นแล้วกันนะว่าจะมาเป็นตัวอะไรก่อนนะผมแต่ที่แน่เนี่ยหนวดดำกับกลุ่มหนวดดำเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีของพวกเขาแน่นอนผมทุกคนก็เตรียมเพชรกันให้พร้อมแล้วกันนะผมบริหารเพชรกันให้ดีๆนะหรือไม่แน่ว่าอาจจะมาเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะโอเคผมคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ